สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
หลังการเปิดตัวล่าสุดของ New Honda CB 350 รถแนวคลาสสิกจากค่ายปีกนกไปก่อนหน้านี้ไม่นาน ก็ได้สร้างกระแสความท้าทายกับทางค่ายอย่าง Royal Enfield และล่าสุดก็ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะโดนท้าทายอีกครั้งนะครับ จากทางแบรนด์สัญชาติอังกฤษด้วยกันอย่าง Triumph ทางค่าย Triumph เองนั้นได้ประกาศออกมาอย่างชัดเจนก่อนหน้านี้แล้วว่า ได้ร่วมมือกับทางค่าย Bajaj ในประเทศอินเดีย เพื่อพัฒนารถในคลาส 250-700 ซีซี เพื่อสร้างกลุ่มผลิตภัณฑ์ทางเลือกใหม่ๆ ในราคาที่เอื้อมถึงได้ง่าย และเข้าสู่กลุ่มเป้าหมายได้ในวงกว้างมากขึ้น ทางเว็บไซต์ weaseldown.com นะครับได้ทำการวิเคราะห์ว่า มันมีความเป็นไปได้สูงที่รถรุ่นแรกจากโปรเจกต์นี้จะเป็น Triumph ทรงคลาสสิกแบบตระกูล Bonneville นะครับในคลาส 300-350 ซีซี เพื่อท้าชนกับทาง Royal Enfield Meteor 350 ที่กำลังจะเปิดตัวกันเร็วๆนี้ รวมไปถึงแข่งขันกับ New Honda CB 350 ด้วย ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันค่อนข้างจะแน่นอนแล้วว่ารถ Triumph 300-350 cc นั้น จะมาในรูปแบบของเครื่องยนต์แบบ 1 สูบระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งดูแล้วมันก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมนะครับในความร่วมมือของทาง Triumph และ Bajaj สำหรับการผลิตรถในคลาสนี้กับราคาที่น่าจะไม่เกิน 200,000 บาท เพื่อเจาะตลาดกลุ่มคนรุ่นใหม่ๆ และเหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจทั่วโลกที่ยังไม่ฟื้นตัวจากหลายๆปัจจัย ซึ่งคาดว่าเราจะได้เห็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปี 2022
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส